สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ประกาศทางบ้านด้วยนะครับ อันนี้ก็ว่างๆนะครับ ไม่มีอะไรทำนะครับ มารีวิวนะครับ งานประจำหรือว่ารีวิวงานเลี่ยมพระนะครับเปิด หรือว่ามานะครับ สร้างแรงบันดาลใจนะครับ เอฟ ซี ทางบ้านอยาก มีงานประจำนะครับ หรือว่าอยากทำงานประจำนะครับ อันนี้ สร้างรายได้ให้น้องๆได้ เลี้ยงครอบครัวได้ แล้วก็เลี้ยงน้องๆเองได้นะครับ อันนี้เป็นงานหลักนะครับ งานหลักงานประจำของน้องkornเลยนะครับ เป็นงานเลี่ยมพระนะครับ โอเค น้องkornก็จะมารีวิวงานให้นะครับ อ่ะ พามาชมนะครับ อันนี้เป็นเลี่ยมนะครับ เลี่ยมนะครับ เลี่ยมมือนะครับ อ่ะ เป็นงานทำมือไม่ใช่งานเครื่องเลเซอร์นะครับ อ่ะ งานทำมือเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวน้องkornมาแนะนำทีละจุดนะครับ อันนี้เป็นพลาสติกนะครับ พลาสติกนะ กันน้ำนะครับ เลี่ยมพลาสติกกันน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ด้าน ขอบนะครับ จะเป็นขอบสีเงินนะครับ ขอบสีเงินสะท้อนแสงแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ การขึ้นรูปขึ้นแบบหยักลายนะครับ น้องkornก็จะเป็นการหยักลายแบบนี้นะครับ อ่า นะครับ ตีโป่งด้านหน้านะครับ แล้วก็ตีโป่งด้านหลังนะครับ อ่า นะครับ โอเคนะครับ งานน้องkornก็ จะประมาณนี้นะครับ ใครนะครับที่จะส่งงานมาให้น้องkornก็ส่งได้นะครับ น้องkornก็จะทิ้งนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ หรือว่าช่องทางการนะครับ ติดต่อนะครับ น้องkornนะครับ อ่ะ อันนี้เป็น อ่า น้องkornก็ทำหลายอย่างนะครับ ทำหลายอย่างมากนะครับ ก็ซ่อมมือถือด้วยนะครับ ซ่อมมือถือ แล้วก็ซ่อมนาฬิกา แล้วก็เลี่ยมพระนะครับ ทั้งหมดสามอย่างนะครับ อ่ะ อันนี้น่าจะเป็นถ้ามัน work นะครับ ถ้ามียอดคนติดตามแล้วก็ ยอด follow เยอะนะครับ น้องkornก็จะทำ อี พี อ่า ใหม่ๆเรื่อยๆนะครับ ก็จะลงรายละเอียดแล้วก็ trick นะครับ เล็กๆน้อยๆในการเลี่ยมนะครับ อันนี้เป็น อ่า คลิปแรกนะครับ อี พี แรกนะครับ <laughs> อ่า โอเคนะครับ งานเลี่ยมก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ส่งงานมาให้น้องkornได้ น้องkornก็ยินดีนะครับ ทำแล้วก็ส่งกลับนะครับ น้องkornมีหน้าร้านนะครับ ไม่ต้องห่วงว่า เอ้ย ส่งมาแล้วจะหาย จะบิน จะเสีย ไม่มีนะครับ รับประกันได้นะครับ โอเค งานเลี่ยมมือนะก็ จะประมาณนี้แหละนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวนะครับ ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่โอกาส